สวัสดีค่ะหมอหวายอายุรแพทย์เชี่ยวชาญผิวหนัง วันนี้จะมาพูดถึงเทคโนโลยี HIFU หรือ High Intensity Focus Ultrasound นะคะ เครื่องมือในกลุ่มนี้ที่ได้ยินบ่อยๆ เช่น Ulthera Ultraformer Undersell Q Plus เป็นเทคโนโลยีที่มีมาในหลายประเทศทั่วโลกมากกว่า 20 ปีแล้วค่ะ เครื่องนี้ทำงานโดยการปล่อยพลังงานจากการสั่นของคลื่นเสียง คลื่นเสียงจะเปลี่ยนพลังงานตัวเองเป็นความร้อน และความร้อนก็จะไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในชั้นผิวหนังค่ะ สามารถทำได้ทั้งการสลายไขมันและการยกกระชับ ขึ้นอยู่กับหัว transducer ที่เราใช้ ว่าจะเอาลึก 4.5 มิล 3 มิล หรือว่า 2 มิลค่ะ ความลึกของโครงสร้างผิวหนังจะแตกต่างกันตามแต่ละส่วนของใบหน้า เช่น หน้าผากจะบางกว่ากระเปาะแก้ม กระเปาะแก้มจะบางกว่าเหนียง การสลายไขมันเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะต้องการสลายตรงไหน ความลึกเท่าไหร่ นอกจากสลายไขมันแล้ว ความร้อนยังจะกระชับผิวด้านบนไปด้วย ฉะนั้นเมื่อทำแล้วเหมือนได้ 2 อย่างในครั้งเดียวกันค่ะ เครื่องค่อนข้างมีความปลอดภัยถ้าคุณหมอเป็นผู้ทำ ส่วนผลการรักษานั้นมีปัจจัยอื่นเกี่ยวข้องด้วยค่ะ คือปัจจัยที่ตัวคนไข้เอง ถ้าความหย่อนคล้อยยังไม่มาก ชั้นอิลาสตินและคอลลาเจนของผิวยังไม่หลวมหรือห่างออกจากกันมาก อาจจะใช้รอบการรักษาที่น้อย เช่น 2-3 ครั้งก็จะเริ่มเห็นผลค่ะ แต่ว่าถ้าความหย่อนคล้อยมาก แล้วผิวชั้นบนมีความเสื่อมไปด้วย อาจจะต้องใช้รอบการรักษาที่มากกว่า และร่วมกับวิธีอื่นๆ เช่น การฉีดสารกระตุ้นคอลลาเจน หรือการทำเลเซอร์กรอผิวบริเวณด้านบนนะคะ ในกรณีหลังนี้ต้องใช้หลายวิธีร่วมกันค่ะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ หากมีคำถามอะไรคอมเมนต์เข้ามาได้เลยค่ะ